โอ้สวัสดีครับนี่ครับ เอื้องคำนะครับผม แม่ทองศรีเราก็อยู่กับเอื้องคำด้วยแล้วเนี่ยฮะคุณแหลง ไม่ทำกันเหรอ
คนละคอกครับ
คนละคอกแล้วครับ แน่เอื้องคำก็อยากจะเป็น ลูกบุญธรรมด้วยนะครับผมนี่ ทักทายแม่ทองศรีหน่อยนะครับ นี่ <laughs> วันนี้แม่ทองศรีก็ขึ้นมาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้านบนนะครับ ก็จะอยู่ หน้าปางเลยนะครับ เข้ามาก็จะเจอช้างเลยนะครับ นี่ฮะ ดูน้ำเพชรดีครับผม นะคุณตองวันนี้ขึ้นมาอยู่ข้างบนเหรอครับ
ครับ
นะ
ครับ
ได้กินกล้วยเยอะแล้วยัง
ยังไม่เห็นลูกค้าเลยครับ
ยังไม่เห็นเหรอ
มีสอง ถามว่าไม่เห็นเห็นอยู่ มีสองคนสามคน
<laughs> สองคนสามคนครับก็ธรรมดานะครับโควิดนะครับผมนี่นะ เอื้องไปฟ้าเรียกละ <laughs> เอื้องหนีแล้วครับผมไม่ให้ใกล้กับ โอ้โหดูครับ ดูการขึ้นนี้ฮะโอ้โหปีนนะครับ ข้ามไม้นะครับผมดูดิครับ <laughs> ดูนางดูนาง แข็งแรงมากเลยโอ้โหนะครับ ไปกินหญ้านะครับผม ดูดิ นี่ฮะอันนี้จะเป็นเอื้องคำนะครับผม เอื้องคำนะครับโอ้โหสยามนะครับ อยู่กับสยาม ดูดิ เข้าเชือกไหนได้หมดเลยนะครับ เอื้องคำเรานะครับผม ดูครับเชือกอื่นนี่กับไม่ทำน้องนะครับผม คือเข้ากับเขาได้หมดเลยนะครับ แรงไม่กินว่ะ ยามเขียวกันละ อิ่มแล้วนะครับ ถ้าอิ่มก็จะประมาณนี้นะครับ คือจะ หญ้าสวยๆก็จะไม่กินนะ เลือกกินอ่ะคุณแรง นี่ควานเขาบอกเลือกกินนะ ดูครับจะข้ามไปหาแม่ทองศรีนะครับ <laughs> ไม่ต้องไปเดี๋ยวน้ำเพชร จะขางแม่นะครับผม ดูดิน้ำเพชรเรา ดูไงนี่ดูเอื้องคำนะครับ โอ้โหเที่ยวเล่นเลยนะครับ สยามไม่สนใจแล้วนะสยามของเรานี่กินอย่างเดียวนะครับ นี่กินหญ้าข้างบนเนี่ยหญ้าเขาไม่กินนะกินหญ้า ของสยามนะครับผม นี่ สยาม สยามกินหญ้าของเอื้องคำ เอื้องบอกสยามกินของเราเราก็กินของเขานะครับผมดูดิครับ นี่ ลูกสาวคุณแหลงนะครับผม เอื้องคำนะครับ น้องคุณศึกนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นน้องอ๋อเป็นพี่นะครับเป็นพี่คุณศึกนะครับ4 ปีกว่าแล้วนะครับ เดินกินทีนิดทีหน่อยไปละ อ้าวดูดิ สยามไม่สนใจนะครับ สุดหล่องายาว ดู ไปไหน เดินชม ดูครับ เด็กน้อยสนนะฮะ เป็นน้ำเพชรไม่ได้นะคือจะไปเล่นกับน้องน้ำเพชรนะครับผม ดูครับข้ามรั้วเลยนะครับ ปกติก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแต่ข้ามมาอยู่ฝั่งนี้นะ ดูครับ โอ้โหติดใจแม่ทองศรีหรือเปล่าครับ อยากมีเพื่อนเล่นนะครับผม สยามไม่เล่นด้วยนะ ดูน้ำเพชรมาเล่นด้วยแล้วนะครับตอนนี้ เด็กน้อยอยากมีเพื่อนเล่นนะครับ ดูแม่ทองศรีเรา ดูน้ำเพชรนะฮะ น้ำเพชรมาทักทายด้วยนะครับผม คือไม่ค่อยจะได้อยู่ด้วยกันนะครับผม นี่ ควานเรียกไปละ กลัวแม่ทองศรีจะทำน้องนะครับผม เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวแม่ทองศรีเราเล่นแรง ควานก็เซฟไว้นะครับผม ข้ามไปละ <laughs> โอ้โหนะครับแต่ควานเรียกก็มาเลยนะครับฝั่งควานดีมากเลยนะครับผมดูดิครับ
ไปหายามแล้วมั้ง
ดู ติดใจน้ำเพชรหรือเปล่าครับดู อีกละอีกละอีกละจะข้ามไปละ นี่ ยับ ดูครับนี่ควานเรียกก็ฟังนะครับฟังมากเลย ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ เรื่องคำไม่ดื้อนะครับดู
ข้าวอ่ะข้าวดิข้าวเลย ข้าวดิทำไงอ่ะ
<laughs> ได้รับรางวัลค่าสวยๆด้วยนะครับผมเรื่องคำของเรานะครับ
ไป ยาก
ดู แรงดูแลได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
3 เดือนนะครับ
3 เดือนแล้วเหรอ อันนี้เพิ่งอยู่ด้วยกัน3 เดือนนะครับลูกรักเลยเนาะตอนนี้
ติดขวานอ่ะ
ติดควานแล้วนะครับตอนนี้นะ นี่ สนุกไหมดูแลช้างเล็กแบบนี้สนุกป่ะ
สนุก
สนุกไหม
บางทีก็สนุกบางทีก็เหนื่อยมากครับ
<laughs> เหนื่อยเป็นไงครับเหนื่อยยังไงครับ
เพราะเหนื่อยมันไม่เหมือนคน
โตโต้เหรอ
เหมือนช้างใหญ่อะ
เนี่ยตกใจก็วิ่ง
ช้างเล็ก ช้างเล็กมันจะซนครับ
ซนอ๋อ
มันจะอยู่ไม่นิ่งครับ
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวก็วิ่งไปนู่นเดี๋ยวก็วิ่งมานี่
<laughs> คือไม่อยู่กับที่ช้างเด็ก
เหมือนเด็กครับถ้าอยู่กับเด็กเราต้องพูดตลอด
เหมือนเด็กครับต้องใช้เสียงตลอดใช่ไหมดู
อ่า
นี่ดูครับดู ครับจับหญ้าทีหนึ่งเส้นแล้วก็อ้าวเดินเที่ยวอีกแล้ว นี่นะความซนของช้างเด็กนะ
เอ้ยถอยมาถอยถอย
นี่
มา
ควานไปเรียกนี่ข้ามเลยนะนี่ โอ้โหดูดิครับแต่ก็ฟังนะนางฟังมากเลย
ถอยหมด
นี่ติดควาน
ตามเนี่ย ตามมา
<laughs> ดูน้ำเพชรกับแม่ทองศรีเนี่ยโอ้โหร้องใหญ่เลยนะครับ
เฮ้ยเร็ว เฮ้ยถอย
ดูครับ แม่ลูกคู่นี้วันนี้ก็ให้มาอยู่ด้านบนนะครับผม
ถอยอ่ะ มาเนี่ย
ปกติจะอยู่ในคอกด้านล่างนะครับ
ไปหา
เรามาดูเอื้องคำดีกว่านะครับดูดิครับความซนของนางนะครับ น่ารักขนาดไหนนะครับผมนี่ฮะ ซนมากนี่ มัน
ยอดเลย
สุดยอดเลยเนาะ
ความสนนี่ปางช้างยกให้น้องเอื้องครับเอื้องมาเนี่ย
<laughs> นี่ น้องเอื้องเราซนมากนะครับดูครับไม่อยู่กับที่จริงๆนะครับผม แต่น้องก็ยังดีนะครับ ฟังควานนะครับผม ไม่ไปไกลนะครับแต่ก็ไม่อยู่กับที่นะครับเห็นไหมครับ ดูครับ
ครับข้ามไปแล้วครับ
ข้ามอีกแล้ว <laughs> อยากจะไปหาน้ำเพชรกับแม่นะครับผมดูดิครับ ตัวตูดหน่อยนี่นะครับผม ข้ามสบายมากเลยนะครับ ดูดิครับ อ้าวน้ำเพชรกับแม่ไม่เล่นด้วยแล้วตอนนี้ ดูดิครับเรื่องคำเราทำไงครับดูแม่ลูกเขาเล่นกันด้านนู้นแล้ว นี่แม่ลูกเขาเล่นกันนะครับ เรื่องเราไม่มีใครเล่นแล้วลูกไม่มีแล้ว น้ำเพชรกับแม่เขาไม่เล่นด้วยแล้วดูดิครับถูคันนะ โอ้โหได้เลือดเลยนะครับดู <laughs> คันนะฮะ ถูกับปูนซีเมนต์นี่แบบโอ้โหสะใจดีมากเลยนะครับ <laughs> นางคันนะครับผม ผมร่วงหมดเลยนะครับต้องบอกว่าช้างเมื่อได้ปล่อยให้เขาได้ถูกคันนี่ก็จะผมร่วงนะครับผมจะไม่ค่อยยาว แต่ถ้าเรา ผูกไว้นะครับไม่ให้ใกล้กับต้นไม้ไม่ให้ถูอะไรอย่างเงี้ยก็ยาวอยู่นะครับผม ดูครับข้ามไปสบายมากควานเรียกแล้ว นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ยังไง <laughs> โอ้โหนี่ โอ้โหได้รางวัลนะฮะจากควานนะฮะ น้ำอ้อยใช่ไหมคุณแหลง
น้อย
น้ำอ้อยฮะโอ้โหนะพกพาได้ง่ายสะดวกนะครับ
ท่ากัน ท่าดิ ไว้สวยสวย
โอ้โห สวยๆค่ะ
สวยกัน
โอ้โหกินอยู่ค่ะ
เอากอดดิกอดดิก่อนกอด มาหน้าไหมมากอดบนกอดกอดข้อกอดดิกอด กอดดิ กอดดิมา มากอดดิกอดดิ กอดดิ กอดกอดดิก่อนกอดกันมา
<chuckles> นี่นะครับผมเห็นไหม น่ารักแล้วนะคุณแหลงนะ
น่ารักอ่ะ ท่าสวยทำไงกัน
ทำไงค่ะ โอ้โหนะครับนี่ ก็ฝึกเล็กน้อยนะครับไม่ได้ฝึกอะไรมากมายนะครับ นี่ ตอนนี้กี่ขวบละ
4 จะ 5 แล้ว
4 จะ 5 ขวบแล้วเนาะ นี่นะครับตอนนี้น้องเอื้องคำนะครับผมนี่ก็เป็นพายสยามนะครับผม นี่สยามเราเป็น อายุ10 กว่าขวบแล้วนะครับ ประมาณสัก14-15 ปีแล้วนะครับผม
เนี่ย
นี่นะครับก็วันนี้มาพามาดูสยามเอื้องคำเรานะครับความน่ารักนะครับ แล้วก็เห็นน้องน้ำเพชรไหมครับผมกับแม่นะครับผม ต้องบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ เงียบเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ปางเราด้วยนะครับแล้วก็ควานช้างด้วยนะครับผม นี่กลับมาเล่นกับแม่ลูกอีกแล้วนะครับผมดูดิครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับวันนี้ ก็อยากจะมาเล่นกับแม่ทองศรีเราอย่างเงี้ยครับสยามไม่เล่นด้วยนะครับผม น้ำเพชรเราไปทางนู้นแล้วนะครับผม โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ